คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเลยนะครับสำหรับเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับรุ่นขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ก็รุ่นนี้สามารถถอดขาได้นะครับพอถอดขาได้พอกับเวลาการเคลื่อนย้ายนะครับก็เอาขามาใส่ในนี้ได้เลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเลยนะครับสำหรับเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับรุ่นขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ก็รุ่นนี้สามารถถอดขาได้นะครับพอถอดขาได้พอกับเวลาการเคลื่อนย้ายนะครับก็เอาขามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับอ่าใส่ได้เลยก็สะดวกเวลาอ่าขนขนย้ายนะครับนะ แค่แค่ปิดฝาเนี่ย ก็ยกขาไปด้วยได้เลยทีนี้มาดูรายละเอียด เวลาเราประกอบขึ้นขาแล้วนะครับถังนี้นะครับเราใช้ถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับสังเกตด้านในจะสะอาดเลยนะครับนี่ขนาดเรายังไม่ล้างนะครับยังสะอาดขนาดนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับด้านในตะแกรง ตะแกรงสองชั้นนะครับชั้นล่างชั้นบนนะครับปิ้งได้สองชั้นนะครับก็บางคนก็ปิ้งปลาได้เยอะนะครับเขาเอาปลาปิ้งเอีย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 งกันนะปิ้งเฉียงเฉียงแบบเนี้ยจะได้เยอะเลยนะครับอ่า มีสองชั้นนะครับด้านข้างจะมี เหล็กใส่ถ่านนะฮะเป็นตะกร้าทำจากเหล็กเลยนะฮะเป็นตะแกรงใส่ถ่านเนี่ยเป็นตะกร้าเหมือนตะกร้าเนี่ยใส่ถ่านสองข้างนะครับ หลักการทำงานทำงานของเตาตัวนี้คือเวลาเราใส่ถ่านสองข้างนะครับเราปิ้งอาหารตรงกลางนะครับอย่างเช่นอาหารที่มีมันนะครับมีน้ำมันเนี่ยเขาลงไปด้านล่างนะครับด้านล่างเขาก็เจาะรูสังเกตไหมครับ เจาะรูเจาะรูเจาะรูแล้วด้านล่างนี่จะมีที่รองน้ำมันฮะใช้กระป๋องเกี่ยวได้เลยนะครับน้ำมันก็ลงมาด้านล่างนี้นะครับคือหลักการคือน้ำมันไม่โดนถ่านก็เลยไม่มีควันนะครับก็เลยไม่มีควันก็เลย แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะประหยัดถ่านหมายความว่าถ้าปิ้งโล่งๆเตาผ่าครึ่งเนี่ยเราเปิดความสูญเสียของความร้อนเนี่ยมันไปกับอากาศนะครับยิ่งมีลมแรงยิ่งร้อน ความร้อนก็จะหายไปอันนี้เราก็เลย ครอบลงมาครับ อพอครอบมาแบบนี้นะครับความร้อนไม่หายไปไหนนะครับทีนี้คุณลูกค้าเห็นข้างๆนี่นะครับ นอกจากจะเป็นตัวเอาถ่านออกแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความร้อนได้โดยการเปิดด้านข้างนี้นะครับมีสองข้างครับซ้ายขวานะครับถ้าเปิดอย่างนี้ให้ให้ออกซิเจนเข้าคือให้ให้อากาศเข้าความร้อนก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับอุ่นๆ หรือเราหยุดปิ้งหรืออะไรเนี่ยเราก็ปิดสองข้าง อากาศไม่เข้า เตา ถ่านนั้นก็จะ ก็จะเบาลงเบาๆลงปุ๊บก็ประหยัดถ่านนะครับ ครับเวลาปิ้งนะครับคุณลูกค้าในด้านบนมีมองได้นะครับมีมองเห็นนะครับมองเห็นเวลาปิ้งนะคุณลูกค้าเวลาวางปุ๊บเนี่ย พอพอครอบลงแล้วนะไม่ต้องพลิกพลิกไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะครับมันจะสุกเสมอกันนะครับจะเหลืองพร้อมกันข้อสำคัญคือเตาตัวนี้นะเวลาปิ้งเนี่ยจะไม่มี รอยไหม้ดำๆอ่ะ เวลาเราปิ้งข้างนอกเนี่ยสังเกตนะรอยไหม้จะดำๆเป็นขอบดำๆตัวนี้จะเหลือง เหลืองเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับปลอดภัยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ